ครับ นี่คือมันจะได้ไถผานในบ้านก็คือผาน3 1 2 3นะครับ นี่มันไถดินแข็งและดินนิ่ม หรืออะไรได้เนี่ยคือระบบมันจะต่างเขาแล้วก็คือมันจะกดไฮดรอลิกนะเห็นไหมฮะตัวมันจะลอยอยู่ฮะเห็นไหม นะครับเพราะฉะนั้นแรงกดของมันเนี่ย ดูแรงกดของมันนะฮะ จะกดจนกว่าอย่างเงี้ยฮะเห็นไหม
คือจริงๆไม่ต้องใช้แรงจากอย่างอื่นเลย
ไม่ต้องใช้แรงจากผานจากตัวเพราะมันกดพอกดเนี่ยล้อหลังมันจะ
โอ้นี่ลอยเลย
ลอยอยู่แล้วล้อหน้าเนี่ย มันจะตะกายดินได้เต็มที่ นะครับ ลักษณะที่วางไปเนี่ยนี่ยกให้ดูเพราะเวลาเราวางผานนะครับ
นี่วางฐาน
เราวางผานนะครับ สมมติว่าเรา จะให้มันไปนะครับ ให้มันไป นี่นะครับเรากดผานไว้นะกดผานไว้ลอยขึ้นนะฮะ เห็นไหมฮะกดผานลอย แล้วเราจะ กดนิดเดียว
นี่ปล่อยเลย <laughs> นี่นะไม่มีคนคุมนะครับ ไม่ได้เลี้ยงผานเพราะไม่มีคนคุม จะเห็นแรงกดไหมครับเมื่อกี้ที่นายช่างสำเริงอธิบายนะครับ เราปรับผานแล้วมันจะมีแรงกดขึ้นมานะครับนี่คือความพิเศษของการออกแบบนะครับ เราไม่ใช่แค่ทิ้งผานแล้วก็เอาเหล็กมาถ่วงนะครับ แต่เป็นการออกแบบเพื่อใช้แรงอย่างเหมาะสมนะครับ รถเราถึง ลุยหล่มได้นะครับเพราะเบา นะครับถ้าหนักก็จมพอดีนะครับ ไหนปีนนะครับนี่คือความคล่องตัวนะครับ หัวคะนาสูงๆนะครับ นี่นะครับหัวคะนาสูงๆ
แล้วเราจอดอยู่กลางๆไปได้
ครับ คือเรามองเห็นนะครับว่า นาในประเทศไทยก็มีหัวคะนาที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การปีนหัวคะนาก็เป็นสิ่งสำคัญการเบรกครับเบรก อยู่เลย ดินคล่องนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ถอยหลังหน่อยถอยหลัง ปีนขึ้นจากข้างหลังนะครับ เอาได้ไหมได้ไหม ได้ไหม ไม่ใช่สโลนะครับไม่ใช่สโลถอยหลังนะนี่คือการปีนแบบถอยหลังนะครับ นี่คือการออกแบบนะครับทางวิศวกรรม นะครับ ความคล่องตัวนะครับการปีนการเลี้ยว การใช้แรงนะครับเป็นหลักการทางวิศวกรรม นี่เป็นการใช้หลักทางวิศวกรรม
ครับ
ครับ
โดยปกตินี่ถอยหลังขึ้นเมื่อกี้อ่ะลองมายืนดูเนี่ย
ครับ
นี่มาดูฝั่งนี้หน่อย นี่เราถอยหลังขึ้นเมื่อกี้เนี่ยครับ
สูงเลยนะครับ
ครับแล้วชันเลยนะครับ
เป็นทั้งสูงทั้งชัน
นี่ถอยหลังให้ดูแล้วปีนแล้วก็ถอยหลังกลับให้ดู
โดยปกติรถนั่งขับเนี่ย
ตอนเขาเดินตามก็ลำบากอ่ะ
ขึ้นลำบากใช่ไหมครับ
ลำบากเลยล่ะ
พลิกเลยไหม <laughs> เห็นรอยขุดเก่าอยู่นะ
<laughs>
รอยขุดเพราะว่าที่นี่เขาก็ใช้รถไถนั่งขับเหมือนกัน
ไถเขาก็ขุดร่องเขาขุดร่องเนี่ย
ขุดร่อง
ขุดร่องผ่าน
เพื่อให้รถผ่านได้นะครับ
แต่นี่ไม่สนใจ เอาละโอเค
โอเค